สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องบุญหลายสายยาว คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่วงเยี่ยมยามถามข่าว กับผู้ให้การสนับสนุนสั่งสืบผลิตภัณฑ์ครับ ของบ่าวบุญมาพันดวง ช่องบุญมาทีวี 67 นะครับมื้อนี้คุณพ่อทั้งตะเคียน ตำบลตะเคียนขุขันธ์ครับศรีสะเกษเพิ่นสั่งน้ำสาหร่ายแดง ทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียวโฉมใหม่ครับโฉมใหม่ ซึ่งอัดแน่นด้วยคุณค่าคุณประโยชน์ หลากหลายมากมายหลายแบบหลายอย่างนะครับ อยู่ในขวดนี้นะครับ เอาเดี๋ยวไปติดตามกันว่าคุณพ่อเราเป็นจะไดแน่นะครับ ถามข่าวเพิ่นจักน้อยนะครับ ให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบกัน นะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวมานั่งพูดคุยกับคุณพ่อนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้สั่งสาหร่ายแดงคุณพ่อซื้อหยังครับ
ประยูรงามพรหม
พ่อประยูนงามพรหม
บ้านตะเคียน
เอามื้อนี้ครับมีเสือมาฝากคุณพ่อพร้อมนะครับ
ครับ
นี่หันคุณพ่อใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวผมถือไว้ให้ก่อนสาหร่ายแดงคุณพ่อซื้อไว้จากไหนก่อนครับ
ประยูรงามพรหม
พ่อประยูน
ครับ
งามพรหมอยู่บ้าน
บ้านตะเคียนหมู่ที่1
อันนี้ตะเคียน
นี่แหละตะเคียน
ตะเคียนตำบลตะเคียนเนาะ
ตำบลตะเคียนบ้านตะเคียนตำบลตะเคียน
ครับ อำเภอขุขันธ์
ครับ
ครับกินเหมือจะขวดแล้วครับคุณพ่อสาหร่ายแดง
3 ขวดแล้ว
3 ขวดแล้ว
เป็นหยุดไปนานแล้วเพิ่งมาเริ่มกินใหม่
ครับเป็นจะไดครับตะกี้สุขภาพเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับตะกี้เป็นเบาหวาน
อ๋อเป็นเบาหวานน้ำหนักกระโล่งเนาะ
ครับ น้ำหนักก็ลง
กินข้าวบ่ค่อยได้
เบาหวานก็ 300มันนั้น
โอ้ครับ
นี่ลดแล้วลดเหลือ100 กว่า
ครับผมวันนี้กินน้ำสาหร่ายแดงมาจะขวดแล้วครับ
ก็เริ่มเพิ่งกินใหม่เนี่ย
ครับ
รวมแล้ว3 ขวดนี่
อ๋อ3 ขวด
ครับ
อันนี้ขวดนี้ขวดที่
ขวดที่3
3ที่จะกินนะครับเอาคุณพ่อมื้อนี้มีหยังสิฝากบอกพี่น้องที่ยังบ่ทันได้เคยกินแหน่แถวนี้ครับส่วนเพิ่นแหน่
เพราะ ผม ไหนพี่น้องแถวบ้านตะเคียนคันอยากลอง สาหร่ายแดงลองเด้อนี่ผมเอามาแล้วนี่ขวดหนึ่ง
ครับอันนี้ก็กินขวดที่ 3ดูแลสุขภาพนะพ่อเนาะ
เป็นขวดที่3แล้ว แต่มันดีอยู่แต่มันขาดช่วงมาหลายเดือนหมดตามมันมีตังค์
อ๋อ <laughs> ครับผมครับผมมื้อนี้
ก็ขอบคุณสาหร่ายแดงมากมาบุญมา
ครับ ครับขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งัแรงคุณพ่อ
คร บขอบคุณมากครับ
ครับผมกินไปเรื่อยๆเนาะ
ขอให้โชคดีครับถ้ามีเงินไปเรื่อย
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
มีเวลาก็แวะไปศูนย์หูขันเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับเดินทางได้พอเด้
ครับ ขอบคุณมากครับครับ
อ ไป
เลยไปพูดเมื่อกี้
ครับผม <laughs> เลยไปครับ
นี่ก็ทุดซอยอยู่นี่
ครับผมอ๋อ ได้ยินว่าตะเคียนช่างเหล็ก ก็เลยสิไปทั้งฝุ่นเนาะ
นี่
<laughs> ขอบคุณคุณพ่อนะครับผม
พอดีว่าแม่อยู่คันอยู่ไปเพิ่ง
อยู่ไพบึงครับ
โอ้คันก็สกายอยู่แต่ผมไม่ได้ไป
เดี๋ยวจะไปปรางกูต่อ ครับผม เดินทางคุณพ่อไปพี่น้องเฮาครับ อุ้ย ตกหลุมครับ ไปแล้วคุณพ่อนะครับอ้าวขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณคุณพ่อเด้อนะครับทั้งบ้านตะเคียน ตำบลตะเคียนครับอำเภอขุขันธ์นะครับอ้าว สตาร์ทรถเดินทางกันต่อครับนะครับมื้อนี้มา ส่งผลิตภัณฑ์น้ำสาหร่ายแดง กินมาแล้ว3ขวดครับคุณพ่อนะครับ3ขวดนะครับ ก็ถือว่าสุขภาพค่อยๆดีขึ้นครับค่อยๆดีขึ้นดูแลสุขภาพกันไป เบิ่งแย่งกันไปนะครับ พี่น้องอยากได้อยากดื่มก็โทรเข้าสู่รายการนะครับ ช่องบุญมาทีวี 67 หรือที่ บ่าวบุญหลายก็ได้นะครับ พร้อมกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 089 422 3471 นะครับ 089 422 3471 เดี๋ยวเราสิไปทาง เขต อำเภอปรางกู่กันต่อนะครับ ค่อยๆไปพี่น้องเนาะ เดินทางต่อพี่น้อง ขอบคุณคุณพ่อเด้อสั่งซื้อน้ำสาหร่ายแดง กินดื่มไปแล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เกิดประโยชน์กับสุขภาพให้อยู่ดีมีแห้งครับ ขอบคุณท่านประธานดร.บุญมาพันดวงครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง นะครับ บอกต่อๆกันไป โดยเฉพาะน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียวโฉมใหม่ ครับกินแล้วประโยชน์กับสุขภาพร่างกาย แน่นอนล่ะพี่น้อง โอ้มาทางนี้หน้าเขาเขียวชอุ่มครับ เดี๋ยวสิมุ่งหน้ากันต่อพี่น้องครับทิมท้ายด้วยงานเพลง ของบ่าวบุญหลาย อีกหนึ่งผลงานเพลงที่จะฝากจะตอนกันให้พี่น้องได้ฟังนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้ครับ ผลงานเพลงใหม่ ในช่วงต่อไปก็สิออกมาให้พี่น้องได้ฟังเรื่อยๆนะครับ ผ่านทั้งช่อง บุญหลายสายยาวครับ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับ สวัสดีครับ
ละน้ำตาเอ๋ย น้ำตาคนผู้แพ้ บัดยามเขาบอกแค่ ใจเฮานั้นแห่งเจ็บตื้อ ละโดนปานใดก็บ่ลืม เที่ยวหาแนวมาลบล้าง มั่งความช้ำหำคะเนิง และภาพความหลังที่เคยซึ้งอดีตหักยังฝังแน่น ลาก่อนเด้อแฟนจ่าแฟน ขอให้เจ้ามีสุขล้น อย่าทนช้ำ จังพี่ชาย เดละโน เดแฟน อาย เจ็บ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 แสนทรมาน ความราวรานของคนที่หัวใจช้ำไม่รู้หรอกถ้าไม่เป็นฝ่ายถูกกระทำโดนปูยี่ปูยำกระทึบซ้ำย้ำสี่ห้องใจ ตายตายตายบ่ตายยังหายใจอยู่แต่กะน่าอดสู้น้ำตาบักคนผู้หายโง่ย้อนเบิ่งบ่ออกว่าเธอนี้หนอตัวร้ายเสียหลักหักพังสลายจึงมาระบาย อายเป็นเสียงลำ เป็นคนช้ำสาวมังพังมุนเป็นคนช้ำสาวมังพังมุนมาคือศูนย์แท่นอหนอผู้แพ้จังเฮาแต่กี่ว่าว่าหักเฮาเหลือหลายบัดพอใช้เงินหนาว่าจ่าแปบปีนหาทางดินทางออกสู่ยางหาทางดินทางออกสู่ยางยกเหตุผลมาอ้างปองหลูสู่แนวคิดไว้แล้วไว้แล้วเหตุผลคนสิไปหนึ่งหัวใจของนางต้องมีคำนี้หน้าตาบอดีพอนี้อายแพ้เขา ขาดเงินกะบ่อาจเทียบเทียงเคียงคู่จังเขา ดังกะแม่ปากแปะแปะนาแลโนเฮา สมแล้วที่เจ้าบอกลา บ่มาสนใจ คนผู้ให้สายตาห่อเหี่ยวคนผู้ให้สายตาห่อเหี่ยวสาวบ่เหลียวดีๆจักสิลีอยู่ใสหมดสิทธิ์ใดเคียงคู่เฮียงหมอนใจอาวรณ์รำพันสุขสันเด้อเจ้าคนคอยเฝ้าบ่ได้คำจากน้อยคนคอยเฝ้าบ่ได้คำจากน้อยน้ำตาย้อยอาบหน้าวาสนาบ่ถึงหากเคยซึ้งอายดึงไว้บ่อยู่ความเจ็บเปรียบเป็นครูสอนใจละคราวนี้1 2 3 4นับดีๆให้มันถึง10บ่ต้องไปรีบล้างแค้นดอกแฟนสาวจักมือหนึ่งรักดีๆต้องเกิดกับเรา มองโลกในแง่ดีคือเขาเจ็บแน่จะข่าวคงสิบ่ถึงตาย ยิ้มเขาไว้ถ้ายังหายใจอยู่ ยิ้มเขาไว้ถ้ายังหายใจอยู่ประกาศให้โลกฮู้ว่ายังสู้บ่ถอย การอกหักถือเป็นเรื่องเล็กน้อยจากมือคงสมหวังเศร้าได้อยู่ลำพังขันพ่อนางที่หักแท้ รอหัวใจ สาวหักแท้ คนหักแท้